ใช่ นี่คือกระเจียว สวยไหม
มุมนี้สวยมากเลย
ช่วยถ่าย
เช้าวันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เพิ่งเปิดเป็นวันแรกนะครับ ก็ นี่ฮะอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเราก็จะมาชม ดอกกระเจียวนะฮะ ก็สามารถที่จะนำรถขึ้นไปได้เลยนะครับจองคิว ผ่าน คิว คิว นะครับ ทางอุทยานแห่งชาติ ยังไม่มีรถ รางให้บริการนะครับ น่าจะเป็นวันแรกแล้วก็คันแรกมั้งครับ ที่ขึ้นมา ที่นี่ <coughs> ตอนนี้ ยี่สิบสี่ องศาครับ ยี่สิบสี่ องศาอากาศเย็นสบายเย็นกว่าแอร์ อีกเด้อครับเด้ออุ้ยพุ่นเห็นแล้วครับเห็นแล้ว ดอกกระเจียวเห็นแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งหมองมันหลายๆนะครับเด้อ อืมทางพุ้นทางพุ้น งามงามงามครับโอ้ยงาม โอ้โหเดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ มันมีหมองให้จอดอยู่ทางผีแล้วแต่ว่าเอาขึ้นไป ดูข้างบนนะครับที่มันเยอะๆผาสุดแผ่นดินนะครับ นี่ครับลานจอดรถ <laughs> เป็นคันแรกจริงๆ
รถคันแรกค่ะ
เห็นขึ้นในนั้นเป็นคิวที่สี่ หมายความว่าสี่คนก็คือคันนั้นสองคันนี้สอง เป็นคันแรกนะครับที่ เดินทางมาถึง อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงาม
โอ้ ร้อน
ตอนนี้คนที่ นั่งรถเข็นนะครับก็สามารถที่จะขึ้นมาดู จุดชมวิวได้นะครับก็เริ่มทำก็ได้ทำทำทาง รถเข็นเรียบร้อยแล้วนะครับ หืมยังมีลม ลมเย็นดี
ระวังลื่นนะคะ
โอ้ ลมเย็นเหมือนยืนอยู่บนโพน มีบักขามป้อมออกหน่วยแล้วนั่น
ไหน
นั่นเอง เต็มเลย
อันนี้ไงมะขามป้อมเห็นละเห็นละ
นั่น บักขามป้อม โอเค วันนี้เราจะมานั่งทานกาแฟอยู่ที่จุดสูงสุดนะครับ ของผาสุดแผ่นดิน วันนี้นะมานั่ง อุ้ยหมอก ที่กำเนิดของหมอกนะครับตรงนั้น หมอกนี้มันจะเกิดก็ต่อเมื่อต้นไม้นะครับ มันมันโดดซับ
นั่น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 
อ่าโดดนับซับน้ำ น้ำขึ้นมาที่ใบแล้วมันจะคาย คายน้ำออกมา อันไหนที่ไม่มีต้นไม้ <laughs> มันก็จะไม่มีหมอกนะ อันนี้เป็นจุดที่นั่งรับลมได้สบายๆใต้ต้นบักพอกนะครับ ต้นพอกนะครับนี่ต้นพอกนะครับ นี่คืออุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ยังไม่ได้ไปดูดอกกระเจียว แต่มารับลมรับอากาศดีๆก่อน ถอดแมสแล้วก็สูดอากาศให้มันสดชื่น ให้มันเต็มปอด ให้มันฉ่ำปอดสักทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะได้พาไปดูดอกกระเจียวนะครับ อืม ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งในการศึกษาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอรักนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาในการ เดินศึกษาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็น ในเรื่องของพันไม้พันธุ์พืชต่างๆที่เป็นป่าเบญจพรรณ แล้วก็ดอกกระเจียว นะครับ นี่ฮะ แล้วเมื่อเราอยู่ที่นี่เราอยู่นี่ก็จะไปดูที่จุดที่หนึ่งชีวิตดำรงได้ด้วย ลำต้นใช่ไหมก็จะมีพวก ต้นไม้นานา ก็จะมีกล้วยไม้ในป่าเต็งรัง สังคมป่าเต็งรัง วิวภูผาซับลังกา ผาก่อรักนะครับ ไปตรงโน้นนะครับ กระเจียวขาวในป่าเขียวนะ ต้นไม้ทวนลม เนี่ยหินก่อรัก นะฮะ ก็จะมีฐานเรื่องของไฟป่าคืออะไร นะบัวสวรรค์กลางทุ่งสวย แล้วก็ก็จะมาสิ้นสุดอยู่ที่ ตรงนี้นะครับเนี่ยใช้เวลาในการเดิน ประมาณ ฮะ หกสิบนาทีก็คือหนึ่งชั่วโมง กับเส้นทางนี้เรายังไม่ได้เคยเดินนะตั้งแต่มา อุทยานแห่งชาติผาหินงามนี่ยังไม่เคยเดินเส้นทางนี้เลย ก็จะไปเดินชิวๆดูนะครับวันนี้เรามีเวลาทั้งวันอากาศ เย็นสบายครับแดดไม่ร้อน ก็ ทำให้นางแบบของเราก็สามารถที่จะทนต่อสภาพอากาศเช่นนี้ได้ ลองเดินดูครับรีวิวดูว่ามันจะมีอะไรบ้างเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเดิน เส้นทางนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ป่าเต็งรังนะ อย่างต้นรังเนี่ยเยอะแยะเลยครับ นี่ครับจุดที่หนึ่งครับ ชีวิตดำรงได้ด้วยลำต้นเห็นไหมฮะ เราจะเห็นต้นไม้หลายๆหลายๆที่ฮะอย่าง มันก็จะทะลุเป็นโพรงเป็นที่อยู่อาศัยของพวกบ่างพวก กระแตพวกนกหนูฮะเป็นโพรงอยู่อันนี้ต้นกระบกนะครับ อย่างต้นยางนาเนี้ยเขาชาวบ้านเขาจะทำ ทำการเจาะ บากลำต้นเพื่อที่จะไปเป็น อ่าเพื่อที่จะเอาพวก น้ำมันครับน้ำยางน้ำยางมันก็จะหยดลงมาแล้วเอาไฟลน ไฟลนแล้วก็มันก็จะเป็นยางเหนียวเหนียวข้นๆนะครับเขาก็จะไป ไปตักไปขูดเอามา แล้วก็มาทำเป็นใต้เป็น กระบองนะครับ เพื่อที่จะ ใช้ในการก่อไฟนะครับ แต่ต้นไม้ก็ไม่ตายนะครับมันก็จะอยู่ ดำรงชีวิตอยู่ของมันได้อย่างนั้นนะ อย่างป่าเต็งรังเนี่ยถ้าไฟไม่เข้านะครับ ถ้าไฟไม่เข้าส่วนใหญ่มันก็จะตาย ตายของมันเองเพราะว่าพวกเชื้อราครับสังเกตไหมฮะว่าต้นไม้ที่โตขึ้นมาได้เท่าแข้งเท่าขาเนี่ย ก็ดูก็ดีแดงก็ดี หรือพวกต้นรังก็ดีครับถ้าไฟไม่เข้าเนี่ย ถ้ามันเป็น ข้างล่างมันชื้นเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยมันจะยืนตายของมันอย่างเงี้ย ตายของมันเองครับไม่ต้องไปตัดเพราะว่าพวกเชื้อราเยอะครับถ้าไฟไม่เข้าเพราะนั้น การที่ไฟป่าไฟ เข้าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องในการทำลาย เชื้อราที่ สะสมอยู่ในพื้นดินในการทำลายต้นไม้ ได้ นะครับ จุดนี้ครับ
สถานีที่สอง
สถานที่สองครับกล้วยไม้ในป่าเต็งรังเนี่ย นี่ครับเป็นกล้วยไม้มันยังไม่ออกดอกนะครับแต่ดอกมันจะออกแทงขึ้นมาสวยงาม ขึ้นตามโขดหินโอ้สวยงามมากเลยครับ อย่างพวกพีชพวกมอสพวกนี่ก็ขึ้นนะโอ้สวยงามครับ นะเฟิร์นครับตระกูลเฟิร์น นี่ครับ น่าชมครับสำหรับสายธรรมชาติสายเขียว ที่ชอบต้นไม้ชอบการปลูกป่านะครับ มาชมกันได้นะครับ โอ้ดอกไม้ อันนี้พวกพวกเฟิร์นนะครับพวกเฟิร์น
เต็มเลย
อืม
ถ้าออกดอกต้องสวยมากๆแน่
ใช่ใช่
หรืออาจจะออกไปแล้วปะ
ไม่แน่ใจ
ดอกตูมๆอยู่จุดที่สามอะไรอ่ะ
สังคมป่าเต็งรังครับ
นี่ป่าเต็งรัง
นะ สังคมป่าเต็งรังเนี่ยมันก็จะมี พวกต้นรังไม้รังไม้เต็งไม้กระโดนโคก คือป่าเต็งรังเนี่ยมันก็จะมีมีมีความหลากหลายนะ
ยางเหียง รังพลวง
ในเรื่องของของธรรมชาติเนาะยางเหียงยางพวงบางคนไม่รู้จัก
ไม่รู้จักค่ะ
ใช่เพราะพวกนี้เนี่ยเป็นไม้ที่ เอามาใช้ในการก่อสร้างบ้านเรือน ในภาคอีสานสมัยก่อนนะ
ต้นเบลอเลย ไหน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 
นี่ครับ
ต้นเบลอเลย
อืม โอ้โหนี่ครับ อนาคตนี่คงจะเท่ากัน
หมายถึงตัวเท่า
ภูผาซับลังกาครับ นี่ วิววิวภูผาซับลังกาครับฝั่งโน้นก็น่าจะเป็น วิเชียรบุรี
บุรี
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับฝั่งนี้จะเป็นชัยภูมิ ตรงกลางนี่จะเป็นหุบ ฝั่งนี้จะเป็นป่าไผ่นะครับโอ้ อยากลงไปดูจังเลยครับแต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไปนะครับข้างล่างนี่อาจจะมีเสือมีช้าง มีสัตว์ป่านะครับตรงนี้ นี่เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้นไม้เนี่ยปีนี้ไฟป่าไม่เข้าเนื่องจากว่าฝน ฝนตก ฝนดีฮะต้นไม้เนี่ยก็จะตายไหมครับรากมันก็จะโดนเชื้อรา นะครับแล้วก็จะผุพัง นี่ครับฝั่งนี้ไม่ค่อยมี มีดอกกระเจียวสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เอ่อ ธรรมชาติ แล้วก็อากาศมันมันดีครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นเป็นเหวครับและลมมันก็จะพัดขึ้นมานะถ้าเช้าๆนี่คงจะมี มีหมอกมีละอองไอน้ำพัดขึ้นมานะครับ <coughs> น่าเดินครับน่าเดิน ความไม่มีอะไรมันก็จะมีอะไรนะครับความมีอะไรบางทีมันไม่มีอะไรเลย นะ ไม่ต้องชมดอกไม้ครับแต่ว่ามันมีบรรยากาศมีอากาศที่มีธรรมชาติมัน ที่ที่น่าสนใจที่น่าประทับใจเป็นแรงปรารถนาจากภายในของเราเนี่ย มัน ทำให้เราได้เดินเดินได้นานไม่น่าเบื่อครับ ลองมาเดินดูครับศึกษาต้นไม้พันไม้ สำหรับพี่น้องสายเขียว หน้าผา
สวยดีนะเนี่ย
ฮะ โอ้ยนี่ครับ เห็นไหมครับใบไผ่ครับ ใบไผ่มันเหมือนกับที่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยครับ
อืมเนาะ คล้ายๆอ่ะ
อืม เห็นไหมครับต้นไม้เนี่ยมันก็จะตายของมันเองนะครับเนี่ย ไม่ได้โดนไฟมันตายนะครับ สถานีที่ห้าครับผาก่อรักครับ
เอ้ยนี่ผากอรักแล้วเหรอ
ผาก่อรักแล้วนะครับ น่าจะ
อ่ะเราควรจะถ่ายรูปกับผากอรักกันหน่อย
ไม่ให้เข้าครับ โอเค
ไม่ควรเข้าไปข้างในเราต้องรอก่อน
โอเค จุดนี้ ผาก่อรักนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
ไปกันต่อครับ ยังไม่ออกดอก
ไม่น่าจะโรยมากกว่าค่ะ
อ่าจุดนี้กระเจียวขาวในป่าเขียวนู่นไงดอกนู่นดอก นี่กระเจียวขาวมันจะต้นเล็กๆครับมันจะมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวจะไปดู นี่นะครับกระเจียวขาวครับ ต้นมันจะเล็กๆครับ ช่วงนี้เสียงเงียบก็ฟัง เสียงลำพึงลำพันไปนะครับ เป็นธรรมดานะเวลาเรามาสัมผัสธรรมชาติแล้วก็ จะบอกความ ความรู้สึก ความในใจ ให้ธรรมชาติได้รับรู้ว่า เรารู้สึกขอบคุณนะครับขอบคุณป่าไม้ขอบคุณธรรมชาติที่ อย่าง ให้เราได้สัมผัสอากาศดีๆ ให้เราได้รับประโยชน์ จากก๊าซออกซิเจน จากความชุ่มฉ่ำ การคายน้ำ หรืออะไรหลายๆอย่างที่ป่าไม้ให้เรามา
ใช
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร
่ ใช่
เรื่องของน้ำ เรื่องของอากาศ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้น
ตอบแทนธรรมชาติกันนะคะ
the meaning
หยุดทำลายธรรมชาติ
the meaning of life ความหมายของชีวิตนั่นคือมาจาก
ใช่
ธรรมชาตินั่นเองนะครับ
นี่คือสถานีที่เจ็ดนะคะ ชื่อว่าต้นไม้ทวนลม แล้วก็ในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามจะมีอยู่ด้วยกันสามประเภทคือ ป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ แล้วก็ป่าดิบแล้งค่ะ
ต้นไม้ทวนลม
สวยเลยแต่ว่าดูนู่นสิ
ดูนู่นสิ
ดูนู่นสิ ฝนจะมาไหม
ไม่ใช่
นะคะ หินก่อรัก
อ่ะ หินก่อรักนะครับ <coughs> หินก่อรัก จุดนี้จะเป็นชุดหิน ก็เรียกว่าชุดหินโคราชนะครับ
โคราช หินภูพาน
อืม หินภูพาน
หินพระวิหาร และหมวดหินภูกระดึงค่ะ ซึ่งอยู่ในยุคของจูราสสิกและไทรแอสซิก
อืม
อายุประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบ ล้านปีมาแล้วนะคะ
อืม
ว้าว
หินพวกนี้มันจะเป็นพวกหินทรายนะครับ หินทรายแป้ง ที่มันจะสามารถที่จะกระตุกกระก่อนไปเรื่อยๆ โอ้ นี่มีน้ำ
อุ้ยทานน้ำจะเห็นว่าบนหินนะคะ
มีน้ำซับนะขึ้นมา
ส่วนใหญ่จะมีกล้วยไม้นะคะ อยู่บนนั้นด้วย เยอะแยะเลยมีเฟิร์น
สวยงาม สวยงามครับ
โอ้ย นี่คือดอกไม้ที่งดงาม อันนี้คือดอกหญ้า จะว่าไม่เหนื่อย ก็หอบนิดๆนะ
ก็เหนื่อยนะ มันขึ้นเนินมา นี่ครับกล้วยไม้ อยู่บนก้อนหินนะครับ มันก็จะตายเป็นตายเป็นตายอยู่อย่างนี้แหละครับ มีดอกหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ มันจะมีหน่อมีอะไรก็จะออกดอกในตามฤดูกาลของมัน
อะไร
ในป่าคืออะไร
มีสถานีที่เก้าแล้วค่ะ ทางเดิน อันนี้มันคือถนน นี่ทางเดิน
ก็จะไปผาสุดแผ่นดิน
ผาสุดแผ่นดิน
ทางนั้น
พันเมตร
อ่า
สามสิบนาทีเองค่ะ เมื่อกี้เดินมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว
อันนี้ใกล้ๆ อันนี้จะเป็นทุ่ง ดอกกระเจียวสี
ส้มผู้
สีชมพูนะครับ อ้าวอันนี้ก็ เข้าสู่ทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะครับ ฝั่งนั้นก็จะมีทีมงานของคุณเคที่ ครับที่ทำเพจ เค ที แอนด์ George นะครับ ก็จะมารีวิว อันนี้คุณฮันนี่นะครับ อันนั้น เค ที แอนด์ George มารีวิวเปิด ทุ่งกระเจียวเป็นวันแรกนะครับเพื่อที่จะเชิญชวนให้พี่น้องได้มา สัมผัสบรรยากาศ นะครับ ยังมีให้เห็นครับ ดอกกระเจียวถึงจะเป็นปลายฤดู มีเหี่ยวแห้งไปบางส่วนครับแต่ก็ยังมีชุดใหม่ ยังขึ้นมา ให้เห็นอยู่ครับ ยังเยอะครับยังเยอะอยู่
เริ่มหอบแล้วค่ะ
ทั้งหอบทั้งหิ้วแล้วครับ
รีวิวให้น้องแนนนะคะ ในวันที่เรามาเดินป่าแล้วก็หิวโหย ตอนนี้เราจะกิน Brown Rice Cracker ที่สั่งตรงมาจากน่านนะคะ แพคเกจจิ้งดีค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมกันนะคะว่าอร่อยขนาดไหน
เป็นธรรมดาของสองคนแก่นะครับที่เดิน
เราก็เหนื่อย
ไกลพอสมควร
เดี๋ยวเราเดินมากันชั่วโมงกว่าแล้วนะ นี่ค่ะ
ก็ หิว
แครกเกอร์ของน้องแนนส่งตรงมาจากน่านนะคะ อืม
ได้ยินเสียงก็คงกรอบแน่ๆรสชาติเป็นอย่างไรบ้าง
อืม ดีค่ะ
ความความหวานความหอมความมัน
ความหวานน้อย
อืม
เพราะว่ามันเป็นแครกเกอร์เพื่อสุขภาพ
เป็นธัญพืช
ใช่ แต่ว่าถามว่ามีความหวานของจากอะไร จากวัตถุดิบที่ใส่ลงไปอะค่ะ
น่าจะเป็นพวกลูกเกดเพราะว่า
ใช่ลูกเกด
อ่า
อร่อยอร่อย
เป็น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 ผลิตภัณฑ์โฮมเมดจากธรรมชาติ
อืม เคี้ยวเพลินๆค่ะ พอแล้ว